สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเก๋ไก่ Collector and Game อีกครั้ง หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า K_K เว้นวรรค Game Z นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Call of Duty Modern Warfare ระหว่าง PS5 กับ PS4 Pro ว่ามีการอัปเกรด หรือมีข้อแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ต้องเท้าความกันก่อนว่าผมเพิ่งเล่น Call of Duty Cold War ในภาคแคมเปญสำหรับ PS5 เพิ่งจบนะครับ ซึ่งในด้านขวาสุดจะมีเกมที่มาด้วยกันนั่นก็คือ Call of Duty Modern Warfare Call of Duty Cold War นั้นมีการปรับปรุงเป็นพิเศษสำหรับ PS5 โดยจะเพิ่มฟีเจอร์ที่เรียกว่า Ray Tracing ซึ่งทำให้แสงของเงาและภาพมีความสวยงามและสมจริงมากขึ้น นอกจากนั้นยังรองรับ frame rate ที่ 120 frame per sec นะครับ ผมก็เลยมีข้อสงสัยว่า Call of Duty Modern Warfare มันจะเจ๋งเหมือนกับ Call of Duty Cold War ใน PS5 หรือไม่ แต่ในโหมดแคมเปญสำหรับ Call of Duty Modern Warfare จะไม่สามารถเล่นได้จากแผ่นของ Cold War นะครับ ผมก็เลยต้องไปหาแผ่น PS4 ของ Call of Duty Modern Warfare มาเล่นกัน จากการเล่นนะครับก็พบว่าภาพโคตรสวยเลย แล้วก็เป็นฉากที่ค่อนข้างจะคุ้นตามากกว่าในส่วนของ Cold War เพราะ Cold War จะเป็นสงครามแบบเก่านะครับ สมัยสงครามเย็นระหว่างรัสเซียกับอเมริกา แต่ Modern Warfare นี่ก็คืออุปกรณ์ทันสมัยมากในการต่อสู้กับศัตรู แต่เมื่อตรวจสอบ Storage ที่ใช้ก็ไม่แปลกใจเลย เพราะว่าใช้พื้นที่ไปถึง 184 กิก ทั้งในส่วนของ PS5 แล้วก็ PS4 Pro นะครับ ลองมาดูภาพใน PS4 Pro ก่อนนะครับ ว่ามีความสวยงามจริงอย่างที่ผมว่าหรือไม่ ในการทดสอบผมจะใช้ทีวีเครื่องเดียวกัน โหมดเดียวกัน และการตั้งกล้องแบบเดียวกัน เพียงแค่สลับสาย HDMI ระหว่าง PS4 Pro และก็เครื่อง PS5 เท่านั้นนะครับ ต่อไปก็มาลองดูภาพจากเครื่อง PS5 บ้างนะครับ และสุดท้ายสำหรับเซตนี้ก็คือการเปรียบเทียบคู่กันเลยนะครับ ระหว่าง PS4 Pro แล้วก็ PS5 เป็นยังไงบ้างครับ มีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วผมจะมาสรุปความคิดเห็นของผมให้ฟังนะครับ ในฉากนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่เห็นแสงเงาชัดนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ PS4 Pro กันก่อน ตามมาด้วยภาพจากเครื่อง PS5 ในฉากแบบเดียวกันนะครับ และสุดท้ายนะครับก็มาเปรียบเทียบคู่กันระหว่าง PS4 Pro และ PS5 ซึ่งผมขอสรุปว่าในความคิดผม ภาพที่ได้รับก็คือเหมือนกันนั่นแหละครับ ต่อไปก็จะมาเปรียบเทียบ load time ระหว่างเครื่อง PS4 Pro แล้วก็ PS5 กันนะครับสำหรับผลลัพธ์ของภาพที่ผมแจ้งไปว่าไม่มีการอัปเกรดระหว่าง PS4 Pro แล้วก็ PS5 แต่จริงๆแล้วมันมี patch อัปเกรดขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเพิ่ม texture และก็เพิ่มกราฟิกและความละเอียดของปืนทำให้ภาพมีความสวยงามและสมจริงมากขึ้น แต่ว่าเป็น patch ที่แจกฟรีมาทั้งใน PS4 Pro แล้วก็ PS5 นะครับ ส่วนที่จะด้อยกว่า Cold War ก็คือส่วนของฟีเจอร์ Ray Tracing และก็ Frame Rate 120 เฟรม per sec นะครับ แต่ได้อัปเกรด patch มาฟรีๆแบบนี้ ผมว่าก็คุ้มนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่น ถึงผลลัพธ์จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่สำหรับผมนั่นก็เป็นคำตอบที่ช่วยให้ผมตอบปัญหาคาใจนะครับว่าเล่นที่เครื่องไหนก็เล่นได้เหมือนกันสำหรับคนที่เล่นจบก่อนหน้านี้ก็จะได้ไม่ต้องหามาเล่นใหม่กันในเครื่อง PS5 นะครับ เครื่อง PS5 ก็โหลดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ PS4 Pro ที่กำลังค่อยๆขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จากการเปรียบเทียบโหมดแคมเปญระหว่าง Cold War กับ Modern Warfare นะครับสำหรับผม Modern Warfare ทำออกมาได้ดีกว่า แผนที่มีความซับซ้อนมากกว่าต่างจาก Cold War ซึ่งแผนที่ผมมองว่าทำมาค่อนข้างกระชับ เน้นสำหรับใช้ในฉากออนไลน์ซะมากกว่า หลังจากรอมานานแสนนาน PS4 Pro ก็สามารถโหลดเสร็จในเวลา 1 นาที 34 วินาที ส่วน PS5 ใช้เวลาไปเพียงแค่ 1 นาที เรียกได้ว่าต่างกัน 50% เลยนะครับ จบแล้ว ยังไงก็ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ